โอเคห้าสี่
ห้าสี่สามสองไป
อ่ะ มิกหล่อมาก สุดหล่อครับวันนี้มาในลุคยีนยังไงครับแบบหนุ่มยีนค่ะ
ครับ วันนี้มิกมากับแบรนด์ฮาร่าครับ อันนี้เป็นเอ่อ
เออ
basic ยีนของฮาร่าครับ ก็จะเป็นแบบทรงสบายๆนะครับผมเอ่อใส่ match ได้กับเสื้อทุกแบบทุกสไตล์
เสน่ห์ของฮาร่าค่ะเสน่ห์ของยีนพี่คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของ
ที่ผมชอบคือความคลาสสิกครับ
ค่ะ
ความคลาสสิกของฮาร่าที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับผมแล้วก็เวลาเราใส่แล้วเนี่ยเน้นของความสบายความเอ่อเขาเรียกว่า match กับทุกลุคอันนี้คือเป็นเป็นเป็นสูตรของฮาร่าเขาคือฮาร่าสามารถ match ได้กับทุกๆชุดที่เราจะใส่เวลาไปงาน
ถ้าเป็นพี่มิกเอง item การกายถ้าแบบมีกางเกงกับแจ็คเก็ตจะเลือกหยิบอะไรคะถ้าแบบ
แต่ว่าไม่ไม่จบของชิ้น
ผมเลือกหยิบกางเกงครับ
เอ
อ่า
เพราะว่าถ้าถ้าเราเลือกกางเกงก่อนได้เนี่ยเสื้อก็ไม่ยากแล้ว
อ เออ
อาจจะแต่เสื้อกล้ามก็ได้
บางทีก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้
เออ
เออนี่ล่ะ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 
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เออ
เออ
อ่ะฝากสำหรับใครที่รักยีนหรือว่าสนใจแฟชั่นยีน
<laughs> ฟังเลยว่า เลิศ
ค่ะ
กับงานนี้ค่ะ
ครับผมก็เอ่องาน Super Jeans Week สองพันยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จัดที่ฟิวเจอร์รังสิตนะฮะใครที่สนใจงานนี้นะครับก็มาได้ครับเพราะว่าภายในงานก็จะมีบูธกิจกรรมเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะบูธของฮาร่านะฮะเพราะว่ามีเสื้อซื้อสองแถมหนึ่งนะครับมีเสื้อกันหนาว hood แบบราคาพิเศษนะครับรวมไปถึงในบูธก็จะมีลดราคาสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับฝากด้วยฮะ
อ่ะพี่มิกล่าสุดโดนแซวว่าทะเลสว่างมากทะเลมันขาวขาว
เออ
ครับ
น้ำมันใสปิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
แสงสวยครับแสง
ดูน้ำเหรอ
<laughs>
แสงสวยครับแสงสวยพอแดดมันสะท้อนกับน้ำแล้วผมเด้งขึ้นมามันก็เลย
อ๋อ อ๋อ
ทำให้มันขับผิวเราด้วย
อ๋อมันอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเออ body เราเนาะมันเป็นแค่ธรรมชาติ
ใช่เพราะรูปนั้นไม่ได้ถอดเสื้อ
เออแต่
ได้อ่านคอมเมนต์ต่างๆไหมคะที่พอแบบ เออลงไปแล้วแบบ
แต่คน
มีครับมีมี
ส่วนใหญ่คอมเมนต์จะไปในทิศทางไหนคะ
ก็ก็เป็นที่ทางชม
อ่าชมว่า
ที่ทางชม
ชมว่า
ชม
จริงเหรอเพราะว่าเข้าไปดูมันไม่ได้แบบมีคำนะมันมีแต่ไฟ
เออ
ก็ก็งงเหมือนกัน ไม่แต่เขาก็เขาก็ชมว่าองค์รวมมันสวยมันออก
อ๋อ
มันออกมาดูสว่างสบายตาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออเราสงสัยไหมเราไปทะเลมีน้ำทำไมแต่
แต่
คนคอมเมนต์แต่ไฟ
ไฟลุกเดือดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิแล้วผมก็ไม่เข้าใจ
เออ
ไม่อันนี้ผมผมว่าเขาน่าจะแบบ อยากให้มันร้อนเหมือนอากาศอะไรอย่างเงี้ยมั้งใช
อ๋อ่
ก็เลย
แล้วตัว
นึกนึกว่าในภาพมันก็ลอยอยู่แล้วนะ
เป็นไฟ
แล้วตัวมีคิดว่าตัวเองแซ่บพอตัวไหมครับคนถึงส่งไฟคอมเมนต์ให้เราขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็นิดหน่อยครับ
เออ
อ๋อแต่มี
ไม่ตกใช่ไหมสำหรับเราดีกรีในความแซ่บของเรา
มีมีบ้างครับมีบ้างครับผม
ลามยิกเลยอ่ะ
ใช่
มัน
เออ
บ้านตอนนี้มันมัน
พยายามใช้คำให้มันดี
เออไม่ไม่ใช่ว่าเป็นคนส่งไฟมาใช่ไหม
เออ
มีนิดนึงมีนิดนึงเพราะ
เนี่ยแหละเนี่ยประมาณในคอมเมนต์แหละเนี่ยเยอะ
แม็กลมแม็กลม
ว่าเห็นพี่ปูแชร์อ้อส่งมาซะหน่อย
เอ อ
เออพอพอเลยมันจะเข้าที่เขา อะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบโปรเจกต์อะไรแบบ จะได้เห็นความแซ่บบ้างไหมแบบ
ก็
ร่างทองอะไรอย่างเงี้ย
ความความจริงเอ่อที่เราลงใน ไอ จี อะครับอันนี้มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าเอ่อเราไปถ่ายเซอร์ราวกับพี่ตู้ครับ
เออ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวอีกอีกเร็วๆนี้ครับจะได้เห็นภาพจริงๆที่จะออกมาว่าแบบมีมีภาพไหนบ้างอะไร
อ๋อก็เข้าใจผิด
มันจะขนาดไหนคะต้องเตรียมแว่นดำไว้กันแสงความสว่างวับว่าบไหมคะ
เออ เออ
คือมันจะพุ่งออกมาจากโทรศัพท์
พุ่งคือน้ำลาย
<laughs>
อะไร เหรอเลยคือน้ำลายตกน้ำลายหกอะไรอย่างงี้เปล่า
อะไร
ก็มีภาพที่โอเคแบบมันก็ว่าวิวนิดหน่อยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเออมีครับมีครับเพราะว่ามันมันมันเป็นการถ่ายที่มาลดีฟ
ลวนลามเนอะ เออ อ๋อ
อ่า
ใช่ไหมครับมันก็ต้องโอเคมันก็ต้องแบบเล่นน้ำมันก็ต้องมีถอดเสื้อบ้างอะไร
เออ ครั้งแรกคิดว่ามิก
ถอดเสื้อเลยเหรอคะ กลัวจังเลย
ครั้งแรกคิดว่ามิกคืนกำไรให้กับแฟนๆเพราะว่าแบบนานๆทีจะได้เห็นแต่ที่จริงแล้วตั้งใจถอดเพื่องานถูกไหม
เพื่องานครับเพื่องาน
แล้วคืนกำไรด้วยไหม
ก็ก็เต็มที่เพื่อแฟนๆด้วยเหมือนกันฮะ
เอ อเพราะว่า
ในตัวงานกับตัวที่ลงล่าสุดเนี่ย
อันไหน
อันไหนมันเออ
เวอร์ชันไหน
มันแซ่
มัน
กว่ากัน
บกว่ากัน
เวอร์ชันไหนคะ
เว้ยหรือแค่ในตัว
ในงาน
อันหรือว่าอันนี้แค่เป็นออเดิร์ฟ
เป็นน้ำจิ้ม
ในงานแซ่บกว่าครับ
เอ้
เออ
ยเลยเหรอ
เหงื่อตกเลยนะ เหงื่อตกแล้ว
เกือบตก
จะมีอะไรเหลือบ้างในงานที่จะลง
อืม
มีส่วนไหนเหลือบ้างแล้วแหละ
อาจจะมีบางชิ้นที่ต้องใส่อยู่ครับ
อ่า
แว่นตา
อ๋อ
แว่นตาอันเดียว
หรืออาจจะหมวก
พ่อ
อันนี้ก็รออันนี้เราติดตามของ
รอ
เรา
คอลเลคชัน
ติดตามรอ
จะได้ดูเมื่อ
นี้เนาะ
ติดตามอ่ะอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่อัปเดตธุรกิจธุรกิจของเราหน่อยตอนนี้เป็นยังไง
ไหร่อ่ะ
อ๋อครับ
บ้างร้านก๋วยเตี๋ยวเอ่ยอะไรเอ่ย
ร้านก๋วย
เวลามีจำกัดค่ะ
ไม่
ร้านร้านร้านก๋วยเตี๋ยวก็ดีครับดีครับก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยแบบให้ให้ให้กระแสตอบรับที่ดีมากมาตลอดนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ อาจจะมีการขยับขยายหรืออะไรกำลังดูอยู่ครับไม่แน่อาจจะเป็นที่เขาใหญ่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เรามีที่อยู่
อ่าก็คือตอนนี้เล็งจะเปิดสาขาใหม่ใช่ไหมคะ
มีความอยากอยู่ครับมีความอยาก
แต่ ช่วงนี้เขาเป็นห่วง พิษเศรษฐกิจ
อ๋อ
เศรษฐกิจกระทบบ้างไหมคะร้านเรา
กับการเปิดธุรกิจช่วงนี้
ผมว่าผมโชคดีที่ของผมเป็นเป็นธุรกิจอาหาร
เดี๋ยวค่อยถามนอกรอบ
คนก็เลยแบบมันมันมันเป็นอาหารที่มันต้องทานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของผมว่ามันเป็นอาหารที่ทุกคนสามารถจับต้องได้
อ่า
ใช่ครับมันเป็นอาหารแบบระดับกลางๆอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างที่จะแบบโอเค
อืมก็คือยอดขายอะไรก็ยังปกติอยู่
ก็ยังปกติครับ
ไม่ได้มีการแบบใช่ไหมคะ
หรือ
โซเชียลมีการไลฟ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะเพราะช่วงนี้กระแสไลฟ์กำลังมา
เอาโซเชียลมาช่วย
ต้องต้องทำด้วยเหมือนกันฮะต้องทำด้วยเหมือนกันครับก็มีแบบมีไลฟ์ชวนแฟนๆหรือลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวของเราอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะแบบมีมีโปรโมชั่นสิ้นปีให้กับลูกค้าสำหรับสำหรับลูกค้าประจำหรือว่าลูกค้าใหม่ที่จะมาทานด้วยเลย
เรียกว่าประคองได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้มีก็เคยมีปัญหาเกี่ยวกับด้านนี้แต่ว่าคิดว่าคราวนี้เอาอยู่ถูกไหม
คราวนี้ค่อนข้างวางแผนมาพอสมควรครับแล้วก็แล้วก็จากที่ผ่านมามันก็ยังค่อนข้างดีอยู่ครับ
อ๋อ
อ่า
อย่างที่มองไว้คืออยากได้ทำเลประมาณไหน
เอ่อที่มองเอาไว้ณตอนนี้เนี่ยเอ่อที่เขาใหญ่ของเรามันมีที่อยู่แล้ว
อ่
อ่า
ก็อาจไม่ไม่แน่อาจจะเป็นที่นั่น
า อ่าก็คือที่มิกเมลเทนไหมคะ
ที่ไปเปิด ใช่ครับที่บิ๊กเมาน์เทน
ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเกิดขึ้นที่มิกเมลเทน
อาจจะฮะอาจจะฮะ
อาจจะเออ
ไปแวะชิมกันเลยไปดู คอนเสิร์ตด้วยแล้วก็แวะด้วย
ใครไปดูคอนเสิร์ตใครไปเที่ยวเขาใหญ่ก็ไปแวะชิมกันได้เออตอนแบบเดี๋ยวเพื่ออากาศหนาวๆปีใหม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้อนๆให้มันชุ่มๆหัวใจ
อ่า
อยากเจอพ่อค้าหล่อก็ไปที่นั่น
เดี๋ยวผมรอต้อนรับอยู่ครับ
อย่างบางที concern ในยุคนี้ค่ะ การลงธุรกิจใหม่ในธุรกิจแบบนี้ต้องต้องมีการระวังเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะพี่มิก
มาเลยปะ
อืมระวังเหรอครับผมว่าน่าน่าจะเป็นเรื่องเรื่องการลงทุนเนี่ยแหละครับผมว่าอะไรที่ที่มันใหญ่มากอ่ะเราต้องวางแผนดีๆหน่อยครับเพราะว่าเราบางทีเราคาดเดาไม่ได้ว่ามันมันจะโอเคไหมมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องค่อยๆค่อยๆศึกษาแล้วค่อยๆทำการบ้านเยอะๆ
โอเคครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เมย์
โอเค มีไอ้เนี่ย จะออกตอน